สวัสดีครับสวัสดียามเย็นทุกท่านครับอยู่กับช่อง รถดั้มสวยๆจารัตครับผมนะครับวันนี้ก็ให้ เสียงโดยครับ โอ้ดั้มซิ่งครับ แก่เลยวันนี้จัดเองครับวันนี้ นะครับ ก็จะเร่งให้มันเสร็จครับวันนี้ นะครับวันนี้ก็ขุดร่อง นะครับ ฝั่งนู้นก็เสร็จแล้วครับฝั่งนู้น เสร็จแล้ว สองร่องครับฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็จะเหลือแต่นี่ข้างนี้ไป ถึงนู่นนะครับ รถดั้มก็ตอนนี้ได้ประมาณสัก เกือบ60เที่ยวแล้วครับตอนนี้ อากาศวันนี้ก็ถือว่า ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ ครับเถ้าแก่นี่ขับทั้งวันนะครับรถไม่มีแอร์นะ โอ้ลูกลังครับมี นี่ครับ ดินที่น่าจะ นุ่มๆนะ โอ้ยถ้าเอาดินนี่ไปทำทางนี่ไม่ได้หรอกครับนี่ เละครับ น้ำซึมน้ำซึม แมคโครยังเอียงเลยครับ ดิน ก็มาวันนี้มากันสามคนนะครับมีเล็กสจวตนะครับ เป็นร่องครับร่องน้ำ
ตรงนี้ให้ลึกฝั่งนี้ให้ตื้น แค่ลงจากใต้ท่อประมาณสัก ทีพอเอาทีเดียวแค่ ลาดเป็นร่องน้ำมาเฉย พอมันชนที่ป้ามันก็ย้อนกลับไป
โอ้ แมคโครนี่เอียงข้างครับ ดินน่าจะนุ่มๆเอ๊บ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  จะเป็น6ล้อนี่
ต้องไปถอยรถเราออกไป
ถ้าเป็น6ล้อนี่ไม่เหลือแน่นอนครับ ครับ
กะ
โอ้เป็นเหมือนกะทิเลยครับนี่ดินตรงนั้น น่วมครับ อาจจะพูดไม่ค่อยเยอะครับคลิปนี้นะ ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ก็ให้ดู เถ้าแก่ครับทำงานครับฝีมือครับฝีมือ โอ้ดินตรงนี้น่วมครับนี่ ดินสมองแน่นอนเลยนะ
เอาแผนเดิมแต่เปลี่ยนท่อนี้ไง ท่อน้ำจะลงไปนู่นแล้วก็เข้ากลาง ลงสระ เปลี่ยน แล้ว
อันนี้ก็ร่องธรรมดาให้ร่องน้ำมา
เออก็ลงน้ำธรรมดาแต่ไม่เอาลึกขนาดนี้หรอก
ทำไมโทรศัพท์มันกระตุกกระตุกเลยครับ นะครับ
ใช่อันนี้
หกล้อเนี่ยวิ่งไม่ได้ครับตรงนี้แน่นอนไม่เหลือ
ตอนแรกจะไข่นี่ดีเงียบ ใส่ไข่แล้วเนี่ยดีเงียบ
พ่อก็จะทำ
ไปน้ำไป
กำแพงกั้น
นี่เล็กไข่นี่ดีครับดีมากเลย
โอ้น้ำเพราะว่าในน้ำซึมน้ำไหลเนี่ย
10 ตัววันที่
น้ำทะลักครับน้ำทะลักออกมา โอ้แมคโครเนี่ยยืนนี่ยัง จมเลยครับนั่น
ถึงแต่ยัวนะ ใหญ่เอาอะไรมาก่อน นั่งเอาอยู่ เออพวกเรานั่น
โอ้ดินสมองครับ
นั่น
นี่ฮะซูเปอร์เกตเราก็จอดอยู่ทางนู้นครับนู่นอยู่ทางนู้นครับ
งานคนเดียวน่ะ
นะครับ สีหวานแหววนะครับ
แม่ก็แบบนี้เราก็บอกเอาพ่อก็บอกไปเรื่อย
ดินสมองดินสมอง แมคโครก็เริ่มจมแล้ว
ลงเนี่ยขึ้นเรื่อยหมดเลย
โอ้พังพังพัง พังแล้วพังแล้ว มาอยู่ <laughs> พังนะครับตัวโน้นหนึ่ง อย่างงี้จะเก็บงานขอบขอบยากครับพังแน่นอน ว้า เป็น เละตุ้มเป๊ะเลยครับนี่
เดือนนี้ เดือนไหนอะ
แต่นี่ข้างล่างครับ เจอดินดานแล้วครับประมาณ เมตรหนึ่งนะ แมคโครแมคโครแมคโคร ปับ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  น่วม ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยครับผมนะครับ FC ทุกท่านนะครับผม พังแล้วครับนี่ โอ้น้ำซึมออกมาเลยครับตรงนี้นี่ น้ำ ดินแบบนี้เนี่ยจะทำคันยากครับผมดูแล้วดูอะ จวกจวกมาเลยครับ ทำงานก็โอเคครับไม่มีควันเลยนะครับ SK04 เรา ดู วอกตัวขี้ตมขี้ตม ดิน แล้วก็ปาดปาดนะครับปาด โอ้น้ำนี่ โอ้น้ำซึมมาแป๊บเดียวเลยครับนี่ โอ้ ซึมมาเร็วมากครับน้ำ ตรงนู้นจวกๆแล้วฝั่งนู้นนะครับ ดูการทำงานเลยครับว่า ระบบดีไหมคันนี้ระบบดีครับผมนะครับ ปั๊ม นะครับ วันนี้เหมือนว่ามันจะไม่ค่อยมีลมนะวันนี้นะครับผม อากาศนี่นิ่งมากครับวันนี้ แต่ยังมีร่มๆหน่อยครับวันนี้มีก้อนเมฆหน่อยครับวันนี้ นะครับ จวก ถ้าดินนี้เอาไปเทนะครับเกมเรียบร้อยเลย ดินแบบนี้นี่ทำถนนไม่ได้ครับเกม โอ้ ดินนี่น่วมไปหมดแล้วครับดินนี่ ปึ๊บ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 แล้ว อ๋อ ดูสภาพที่แมคโครยืนครับนี่ นะครับ โอ้ย ถ้ารถเกี่ยวมานี่เรียบร้อยมั้งนี่ โอ้น้ำ ดูครับ ขุดมาแป๊บเดียวนี่น้ำใสเลยครับนี่โอ้โห น้ำซึมดีครับตัวนี้ ดูฝั่งนู้นไหลจวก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 เลย ทำไมเขาไม่ถอยรถน้อย ดินนี่ มีสมองล้วนๆเลยครับตรงนี้ พังแล้วพังแล้ว พังแล้วพังแล้ว แมคโครก็โอ้ โอ้ ดินน่วมครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้พังหมดแล้วครับพี่น้องดู นี่ตรงรอยแมคโครเดินนี่ดูแตกหมดนะครับรอยแมคโครเดินนี่ งานดินแบบนี้ทำงานยากลำบากครับ โอ้ดินนี่น่วม จั่วจั่วโอ้สมองล้วนๆเลยครับ ว่า อันนี้ก็กำลังจะดึงตีโค้งหรือเปล่านะพี่น้อง <laughs> ดึงโค้งดึงโค้ง โอ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้ว พังแล้วพี่น้องพังแล้ว พังแล้วพังแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมพี่น้องเรียบร้อยไปซะแล้วโอ้มีแต่บ่อกะทิเลยนี่ พังไปแล้วครับ ดินแบบนี้ทำงานยากจริงๆครับ โอ้สมองล้วนๆเลยเนี่ย ผมว่าตัวนี้ก็ไม่รอดเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้ก็จะไปแล้ว อันเรียกโค้งอะไรเนี่ยโค้งหักศอกกันพี่ <laughs> โอ้ ยากยากครับอย่างนี้งานนี้งานยากเลยครับ นี่ ระดับกำนันแล้วมีปัญหาครับผมนะครับกำนันขับแมคโครครับ ไม่มีปัญหา สุดยอด ว่าดูดินนี่น่วมไปหมดเลยครับดินแถวนี้ นี่ครับเถ้าแก่ สุดยอดเลยครับ ขับทั้งวันไม่มีแอร์ครับผม สุดยอดนะครับ แล้วก็ขุดข้างๆ นี่ครับ ไปถึงนู่นนะครับ ข้างนี้ อ่ะ น่าเสร็จแล้วครับตรงนี้นะ เอาครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากรถดั้มสวยๆ จารัตน์ด้วยครับผมนะครับ เดี๋ยวไว้กันเจอคลิปต่อไปครับผมนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้ให้เสียงภาษาไทยโดยนะครับ โอดัมซิ่งครับผมนะครับ สวัสดีครับ เสร็จพอดี